ก้อยกุ้งใส่ผักแพรวเอ้ยผักแพรวนี่จ้าไปเอามาจากสวนอืมแล้วตำใส่น้ำ อืมคำเดียวเบิด กำลังปรุงงาม สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามาจ้าหลังเลิกงานค่อยก็จัดเลยจ้ะ ก้อยกุ้งค่ะมันมันก้อยพอพี่อีกแล้วว่าต้องฝ้าวจวดที่พี่น้องหวานข้อยก็บ่ได้ <laughs> เขาได้อันตำกุ้งค่ะอืมตำกุ้งใส่บักกอกตำแจ่วกุ้งนี่มาจ้ะใส่บักกอก มีบักกอกอยู่หน่วยหนึ่งอยู่ในตู้เย็น ก็แช่แข็งมาจ้ะเออขอสั่งมาแต่โดนแต่ดีละจ้ะพี่น้องจ้ะมาฝ้าวจวดมันก่อนมันสิเว้าผิดเว้าถูก <laughs> มาจ้ะแกเมื่อยน้ำข่อยพี่น้องหลังเลิกงานมาสี่โมงแลงตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมงแล้วมาจ้ะจวด อืม อีพ่ออีแม่ค่ะ เสียบ มาจ้ะ มันข้าวเหนียว โอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆเลย ดูดคักดูดแน่แท้ มาได้จ้ะเด้อผักข่อยปาดอาญาสวน ผักล็อกเก็ตผักกาดหินฝรั่งล็อกเก็ตค่ะคน ฝรั่งเอิ้นล็อกเก็ตต้นหอมสะระแหน่ กระเจี๊ยบ สลัดอืมสตอขาดไม่ได้นะจ๊ะ มีมะเขืออย่างละหน่วยสองหน่วย <laughs> มาพี่น้องบัดนี้โอ้แซ่บๆน้ำข่อยจ้ะพี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งนี่แหละจ้ะเขาคิดอยากไหมอืมไปคิดอยากน้ำข่อยมาเด้อ ก้อยกุ้งใส่ผักแพรวเอ้ยผักแพรวนี่จ้าไปเอามาจากสวนอืม แล้วตำใส่น้ำ อืมคำเดียวเบิด กำลังปรุงงาม อืม ก็ อืม ผักล็อกเก็ตฝรั่งหินหิน อืม หินคัก ต่อ มันเปียก จ้า ไม่กินโดนหรอก้อยกุ้ง แบบอืมมันแห้งจ้ะเป็นน้ำอาหารบ้านเขา เขามีอะไรหรอจ้ะ อืม แบบ กันเมื่อยเมื่อย เมื่อยละห่อนพี่น้อง ฝนตก เบิดมือ ห้องกระแดดออก แดดมากยังไม่เหลือง ข้างนอกเปียกเบิดจ้ะไปบ่ได้ ผักกาดหิน อืม หินไทยกับหินฝรั่ง อืม เมื่ออาจจะบริเฮ็ดคลิปไปเลิกงาน เกือบสองทุ่มตอนนี้ อืม บ่แน่บ่นอน บอกไว้ เลิกงานสองทุ่ม สองทุ่มกับบ่ค่ำหรอกจ้ะ อาจสิเฮ็ดอยู่ อืม ก็ ก้อยกุ้งกับบักเขือสับ เขาไม่อยากอู้หอนหอนหอน เขาวอมค่ะ เขาอุ่นเอาอืม ครับ จวงวะจวงวะอืม หอนหอมมันเลยส่วน ที่หอม ล็อกเก็ต ขาดหิน หินบ่แซ่บค่ะ อืม หินสด อืม ช่วงนี้ก็แหละ แต่ใช้บกกอกผักแพรมันแซ่บ ต้องแบบว่า คือกุ้งเต้น อืม ปวดหลัง เท่าแล้วจ้ะ งานปวดหลังปวดเอว เท่าแล้วเนาะ มือแล้วความ ค่ะ ดีมีคนเลี้ยงลูกค่ะ พาไปส่งลูกฮะ เนี่ยค่ะ เหลือหน่วยสองหน่วยแล้ว แต่ว่าสิตำเอา ตำใส่บักหุ่งมา กุ้งสดมา อยากตำแจ่วกุ้งมา ใส่ผักแพรวหอมๆ กรอกนั้น ข้าวหอม เอากระติบก่อนเนาะ ตำแบบนี้แซ่บจ้ะเคยเคยตำนะ ตำแจ่วกุ้งใหญ่ไหม ได้ผักแพรวแซ่บ ผักแพรวผัก สะระแหน่ สลัด มาทันมาค่ะ น้อง ไปทำงาน ไปทำงานไปกินอาหารฝรั่งบ่อยู่ท้องค่ะ ข้อยบ่มัก <laughs> กิน กินเพราะว่า หายอยากหายหิวเนาะ กลับมาค่อยมากินอาหารบ้านเฮาเสียจ้ะ โอ้ ครับ อาหารทั้งเผ็ด ครับ กัดหิน หินอ่อนค่ะ ดกมันก็ส่วน ไปหวานใหม่อยู่ ลืมหวาน เป็นกุ้งป่ะ ใส่ผักหลายป่ะ ก็หลาย ก้อยใส่เอ่อตำใส่พริกสดก้อยตำใส่พริกสด แซ่บ เอาใส่ข้าวคั่ว เอาไปค่ะ มันเสียกุ้ง ไม่น่าดูเนาะ ก้อยใส่ผักแพรวหอมๆแซ่บ ว่าจะกินมะกอกแล้ว กินน้ำแซ่บ เผ็ดครับ พริกมา เผ็ด เผ็ดทั้งวัน ปากพ้องบ่ล่ะ ครับนี่ไปพี่น้อง คลิปของยาวแล้ว กินเบิดเลยจ้ะ เอาล่ะพี่น้องจ๋าป้าดแซ่บคักแซ่บแน่เหลือแต่เม็ดบักกอกกับเปียกบักนาว <laughs> ผักเอาไว้จะกินเด้อจ้ะเด้อขอยบ่ทิ่มเด้อโถเด้อจ้าผักข่อยเอ้ยหายากผัก <laughs> เอาละค่ะพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนแต่เดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอ่อติดตามรับชมเป็นกำลังใจสาวเดือนนี้ได้จ้ะเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนช่องน้อยๆของข่อยกับพี่น้องจ๋าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ไผก็ขออภัยหลายจ้ะเด้อยุ่งยากนำทำงานนำจ้ะเออเลิกงานมาก็มาเฮ็ดคลิปเสียจ้ะตัดต่อคลิปจังซี้จ้ะจะพยายามตอบคอมเมนต์ค่ะอืมแต่ว่าอ่านทุกทุกคอมเมนต์อยู่จ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนเด้อสวัสดีค่ะ